สวัสดีนะครับแฟนเพจ FC นะครับช่องครูต้าแชนแนลวันนี้เราจะมาพบกับในการนำเสนอข่าวทันเหตุการณ์ ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิที่เกิด เหตุอุทกภัยหรือน้ำท่วมเป็นเวลา 2-3 วันที่ผ่านมานะครับในขณะนี้น้ำยังมีมวลน้ำมหาศาลนะครับเข้าสู่ตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิอำเภอบ้านเข้าอำเภอจตุรัสอำเภอบำเหน็จนรงค์อำเภอหนองบัวระเวอำเภอเทพสถิตและอำเภอซับใหญ่นะครับที่ยังคงมีมวลน้ำมหาศาล ที่ยังอยู่ใน บริเวณพื้นที่ราษฎรพื้นที่ทำการเกษตรรวมไปถึงนะครับพื้นที่ท้องถนนที่ใช้ยานพาหนะสัญจรไปมาลำบาก ในขณะนี้ในช่วงนะครับรอยต่อถนนชัยภูมินครสวรรค์พื้นที่บ้านหลุบโพ ยาวไปถึงนะครับบริเวณทางเข้าบ้านกุดหูริงตำบลตลาดแร้งอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากน้ำกัดเซาะน้ำทะลักเข้าสู่พื้นที่ถนนทำให้ถนนที่กำลังก่อสร้างนะครับได้ขาดอย่างต่อเนื่อง ในช่วงนี้นะครับรถเล็กไม่สามารถผ่านได้รวมไปถึงรถใหญ่นะครับก็ไม่สามารถผ่านได้เช่นกันนะครับขณะนี้ทางด้านผู้นำหมู่บ้านผู้นำท้องถิ่นรวมไปถึง องค์กรพื้นที่ส่วนจังหวัดนะครับได้นำ แผงเหล็กได้มากั้นเพื่อให้รถที่สัญจรไปมานะครับได้ใช้เส้นทางเบี่ยงนะครับในช่วงนี้โดยใช้เส้นทางเบี่ยงระหว่างนะครับทางเข้า กู่แดงนะครับโดยใช้สถานที่ทางด้านถนนของป้ายแดงนะครับยาวไปถึงถนนเส้นบ้านกุดไผ่จนไปถึงถนนขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดงนะครับได้ทะลุออกทางด้าน ถนนหน้าคลองถมอำเภอบ้านเข้านะครับในช่วงนี้เพื่อเป็นการใช้ถนนใช้รถในช่วงชั่วคราวของในช่วงเกิดเหตุอุทกภัยนะครับสำหรับหมู่บ้านราษฎรกำลังเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับช่วงนี้ทางด้านองค์กรของจังหวัดและองค์กรท้องถิ่นกำลังให้การช่วยเหลือเป็น
สวัสดีครับพบกับช่องครูต้า Channel นะครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูสถานการณ์น้ำที่ชัยภูมินะครับถือว่าเป็นการท่วมครั้ง ประวัติศาสตร์นะครับ นี่คือถนนสาย ชัยภูมินครสวรรค์ครับเส้นทางบ้านหลุบโพนะครับตอนนี้ถนนถูกตัดขาดแล้วครับเนื่องจากถนนที่กำลังสร้างใหม่ถูกน้ำกัดเซาะครับ อยู่บริเวณที่ผมอยู่นะครับ ลึกพอสมควรนะครับ นี่คือถนนเส้นเดิมครับ นี่คือถนนเส้นเดิมนะครับที่ยังไม่ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับดูความลึกของน้ำครับ ความลึกนะครับ ดูความลึกของน้ำนะครับ ถือว่าลึกพอสมควรนะครับ มาดูที่ระดับตรงถนนที่สร้างใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มสร้างนะครับแต่ถูกน้ำกัดเซาะนะครับ คือตอนนี้นะครับยังไม่ให้สัญจรเส้นทางเส้นนี้นะครับให้ผ่านทาง บ้านกุดไผ่ไปถึง องค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดงนะครับยาวไปถึง บริเวณหน้าคลองถมอำเภอบ้านเข้านะครับซึ่งเรายังไม่ให้ผ่านนะครับในเส้นนี้นะครับอาจจะเป็นอันตรายได้ ซึ่งทางเส้นนี้ก็เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับประเมินค่าความเสียหายไม่ได้นะครับ สำหรับข่าววันนี้ครับขอแจ้งพี่น้องชาวชัยภูมิให้รับทราบกันเพียงแค่นี้ครับ ติดตามกันได้ที่ช่องครูต้าร์แชนแนล และเพจ Facebook คุณภัทรวีงาถีนะครับ ภัทรวีงาถีรายงานจริยพรพลสิทธิ์ผู้ถ่ายภาพสวัสดีครับ